สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแก้เอวกางเกงยีนยืดตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ กางเกงตัวนี้นะคะ เอวเดิมเขาอยู่ที่สามสิบสี่นะคะ การวัดต้องดึงยืดนะคะ ดึงยืดวัด เราจะต้องเลาะ หูนะคะ แล้วก็เลาะเอวออกโดยรอบ เหลือไว้ตั้งแต่ช่วงหูหน้านะคะ ราคางานแก้นะคะ เริ่มต้นได้ตั้งแต่ ห้าสิบบาท หกสิบบาท แปดสิบบาท หรือหนึ่งร้อยบาทก็อยู่ที่ความพอใจของช่างกับลูกค้าตกลงกันนะคะ การแก้เอวกางเกงยีนยืดนี้จะไม่เหมือนกับกางเกงผ้าธรรมดานะคะ กางเกงยีนยืดส่วนมากก็คือเอวจะหลวม แต่ว่าตัวกางเกงใส่พอดีนะคะ เพราะฉะนั้น เราจะต้องแก้ได้แค่เอวนะคะ ตัวกางเกงนี้คือไม่ต้องเก็บอะไรเลย พอเราเลาะงานออกมาได้แบบนี้นะคะ เราจะทำการตัดต่อ ใต้ป้ายหนังนะคะ ตัดต่อเอวใต้ป้ายหนัง ดึงยืดวัดแบบนี้ให้ได้รอบเอวที่สามสิบแล้วก็ติ๊กไว้ ย้ำนะคะว่าต้องดึงแล้วก็ยืดนะคะ เวลาวัดนะดึงยืดวัด แต่การยืดไม่ต้องยืดแบบออกแรงเยอะนะคะ พอประมาณ ด้ายที่เราใช้ด้ายเย็บยีนเส้นใหญ่ เข็มเบอร์สิบสี่นะคะ มีเพื่อนๆชอบถามนะคะ เข็มเบอร์อะไร เทคนิคง่ายๆนะคะ อันนี้ถ้าใช้ด้ายเส้นใหญ่เราต้องหมุนด้านบนให้แน่นนิดหนึ่งนะคะ เทคนิคง่ายๆในการเลือกใช้เข็ม ผ้าบางใช้เข็มเบอร์เล็ก ผ้าบางผ้ายืดนะคะ เข็มเบอร์เล็ก ผ้าหนาใช้เข็มเบอร์ใหญ่ขึ้นนะคะ เข็มใช้ได้ตั้งแต่เบอร์สิบ เบอร์เก้า เบอร์สิบเอ็ด เบอร์สิบสาม เบอร์สิบสี่ เบอร์สิบหก เบอร์สิบแปด ไล่ตามระดับ พอเราต่อขอบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทับคิ้วด้านบนกัน ด้ายเย็บยีนนี่ก็มีขายทั่วไปนะคะ ตามร้านขายอุปกรณ์ตัดเย็บหรือตาม ลาซาด้า ก็มีนะคะ แบ่งครึ่งขอบนะคะ แบ่งกึ่งกลางขอบ แล้วจากนั้นเราก็จะมาเย็บยึดกึ่งกลางไว้นะคะ อาจจะใช้เข็มหมุดกัดก็ได้นะคะ แต่เราไม่ค่อยชอบใช้เข็มหมุดนะคะ เราจะใช้วิธีการเย็บยึดเอา ดึงยืดขอบนะคะ แล้วก็ผ่อนตัวกางเกงเข้า ไล่ผ้าให้เสมอกันโดยรอบเลย ระวังผ้าด้านล่างนะคะ ระวังตกล่อง
Hard pill to swallow. Poor baby.
ต้องไล่ให้ได้ระดับนะคะ กางเกงที่จะทำได้แบบนี้ย้ำนะคะว่าต้องเป็นกางเกงยีนยืดนะคะ ถึงจะแก้แบบที่ว่า ไม่ เก็บตัวกางเกงได้นะคะ พอเราทับเส้นเรียบร้อยเราก็ต้องย้ำหูโดยรอบ
Second thought, don't tell me.
จากนั้นเราก็เอาป้ายนะคะมาติดให้ปิดตรงรอยต่อขอบเอว
Colder than I ever knew. Don't you know you're the culprit?
ตรงนี้ก็เลาะออกนะคะ แล้วก็จะมีคนถามเราเข้ามาบ่อยนะคะว่าร้านเราตั้งอยู่ที่ไหนนะคะ ร้านเราอยู่ที่ตั้งอยู่ที่หน้าวัดลาดนะคะ วัดลาดเจริญสัทธาธรรม เทศบาลกอกสมบูรณ์นะคะ จังหวัดปราจีนบุรี เสร็จแล้วก็จะออกมาแบบนี้นะคะ ถ้าเราวางแบบนี้นะคะ เอวจะอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด แต่ถ้าเราดึงยืดออกมาจะอยู่ที่ สามสิบ นิ้วนะคะ การใส่เวลาใส่เขาจะยืดแบบนี้นะคะ ตะเข็บด้านในต้องไม่ตกร่องนะคะ รอยต่อก็อยู่ใต้ป้ายแบบนี้นะคะ ออกมาเสร็จเรียบร้อย